เดี๋ยวปล่อยให้นานเกินเดี๋ยวจะคิดถึงเกมนี้ก็สวัสดีด้วยนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กับเกม Battlefield 3นะครับโอ้ยแหลกแหลก คือต้องปรับค่าโปรหน่อยโอเคตอนนี้เบาแหลกไปแล้ว เอาเข้าไปยังใส่ไม่ยั้งเออ ความเทพมันหายไปไหนหมด ช่างแม่งนะ เมื่อเช้ายังเล่นเทพอยู่เลยมาตอนนี้แม่งกากไปแล้วอ่ะ อุ้ยมือบัก อาจแฟดไปได้แหลก <laughs> โอ้ยแม่งอยู่ทางไหนวะมองไม่เห็นเลย ตอนนี้แม่งแหลกจัง ตอนอัดไม่แหลก <laughs> คิวได้สักตัวแล้ว อ้าว enemy อ่ะอ้าวนึกว่าไม่ใช่ เชี่ยโดนหลอกเมื่อกี้นึกว่าไม่ใช่ enemy โว้ย เสียงปุ๊บปักปุ๊บปักปุ๊บปักแหลกมากคือ เอาพลาดแล้วโอ้ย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  มาจากไหนเยอะแยะนะโอ้ย อ่าฮะอ่าฮะเอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ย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 เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มันลุกไม่ยอมลุกให้วะแหลก เซิร์ฟแหลกไม่ยอมลุกให้เมื่อกี้ลุกแล้วไม่ยอมลุกให้ โอ้โหไหนนะมีการ warp เลย เซิร์ฟมันไม่มีเซิร์ฟพวกเซิร์ฟที่ทำให้ ping มันน้อยมีแต่เซิร์ฟ ping เยอะ มันนี่ทางไหนเยอะแยะวะ โอ้ย คนไม่เทพอ่ะนะโทษที มันอยากยิงจากทางไหนวะมองไม่เห็นวะ เอาเมื่อกี้ KS South อะ เออ โถย ห่วยห่วย ไม่ใช่อะไรวะน่ะโอ้โหได้คิวเดียว โอ้ยเลื่อนรถ <laughs> ตกมาแล้วรถไม่มีใครยิงไงวะแกโง่เอง มีคนแย่งคิวไม่ โอ้ยคิวได้ปะวะไม่ได้แน่นอนเลยมีคนคิวให้ปะวะ เอ้ยมันสมัยเซิร์ฟมันไม่เสถียรอย่างนี้อ้าว ไอ้เมื่อกี้ตายยืนตรง เดี๋ยวคิดเองวะ เลยการแรกนิดนึงอ่ะอุ้ย เสียงปุ๊บปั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 ๊บ Get the fuck now เอาหน้าไปกิน ไว้ในมีทางนู้นเต็มเลยในคอมไม่ยุ่งเลยว่ะ โอ้ยระเบิด เก็บคิวหมดเลยตรงนี้ไม่ได้เลยแม่งแย่งกันนะแก อ้าวเฮ้ย แล้วกูตายได้ไงบอส อ้าวเฮ้ยค้าง อ้าวเฮ้ยค้างเอา ไอ้ขาใครก็ไม่รู้ยิงแม่งหมดเลย โอ้ โอ้ผมขอจบเท่านี้ดีกว่าเซิร์ฟไม่ค่อยเสถียรนะเอาขอมาสั้นๆแล้วกันครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ